ตะลอนไปกันคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไป ฉีดวัคซีนนะครับที่บางซื่อ ก็ของผมเองรอบนี้นะครับเข็ม 4 รอบที่แล้วเป็นของคนที่บ้านนะครับที่พาไปเข็ม 3 วันนี้ผมก็จะโดนของ Pfizer นะ ไม่รู้ว่าจะร่วงเปล่า ไปฮะเดี๋ยวไปเจอกัน ที่บางซื่อ นี่ครับ
13ค่ะเข้ามาเลย
13 นี่ QR code แล้วก็โชว์ QR code ให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ
แต่ถ้าต้องไปทำงานต่อหรือว่าต้องแบบ
ครับพี่ครับ
เซ็นชื่อก่อนครับเซ็นครับ
ลุยเลยครับนี่จะเป็นคิวแรกๆที่มา โชว์ QR code ใช่ไหมครับ ครับ
เกิดอาการจุดที่4นะคะคุณ
จุดที่ 4ครับ
หันหลังตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปด้านหลัง
ได้ครับ
ครบ3 4 อย่าง4แล้วค่อยกลับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
9 โมงครับ
กลับได้เลยค่ะ
จบภารกิจไปฉีดวัคซีน Pfizer เข็ม 4 มาที่บางซื่อ ตอนแรกคิดว่าเขาจะมีน้ำมีอะไรแจกนะก็เลยไม่ได้เอาของกินไป สรุปรอบนี้แม่งไม่มีของแจกฮะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะไปไหนต่อทำอะไรต่อ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าตะลอนไปกัน